อันนี้ก็คงต้องเรียกว่าขอความกรุณาในการ พินิจพิเคราะห์ด้วยนะคะบางครั้งอาจจะเป็นการพูดลอยๆหรือเปล่าหรือยังไงก็ตามดิฉันก็เรียนยืนยันอย่างนี้นะคะค่ะ
น้อยใจไหมคะน้อยใจไหมคะ
อะไรนะคะ ก็ต้องเรียนว่า ดิฉันก็เชื่อว่า ยังมีอีกหลายท่านที่ให้ความเป็นธรรมกับดิฉันว่าวันนี้ดิฉันมีความตั้งใจที่จะทำงานตลอดหนึ่งปีกว่าวันแทบไม่ได้หยุดเลยนะคะก็จริงผลงานเราก็เห็นอยู่นะคะแล้วก็สิ่งที่เราอยากได้ก็คือกำลังใจนะคะก็ ผลงานค่ะความเชื่อมั่น
ครับนั่นก็เป็นแหมเป็นคำอ้อนนะ เขาบอกอยากได้กำลังใจอาจารย์
ครับ
จะให้กำลังใจท่านนายกของเรายังไงดี
ก็ขอให้กำลังใจจับนักโทษที่หนีคดีเนี่ยนะฮะมาโดยเร็ว
ครับ ให้ได้นะ
ให้ได้นะฮะเมื่อกี้เนี่ยเราที่ที่เราพูด
ครับ ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดนะฮะว่า
ครับครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทักษิณเนี่ยไม่ได้มาสกายที่ที่ครม.
อืม
นะฮะเพราะว่า
ครับ
มีคำสั่งไม่ให้เอา มือถือเข้าที่ที่ของครม.มีการประชุม
ครับ อ่าตอนประชุมครม.
นะฮะแต่สิ่งที่เราเห็นนะฮะเมื่อกี้เนี่ยนะต้องดูภาพนิดหนึ่ง
ครับ
เมื่อหนังสือพิมพ์มติชนนะฮะ
อ่าเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับอ่าเนี่ยแหละครับ
นะฮะอ่านะ เขาบอกว่าประชุมครม.เพื่อไทยทักษิณสกายเร่งรัฐมนตรีโชว์ผลงาน
โอ้อันนี้ชัดเจน
นะ อันนี้เป็นเป็น
ครับ
พาดหัวข่าวก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้นะฮะเหตุเหตุการณ์ที่หนังสือพิมพ์เอานิวยอร์ก
ครับ นิวยอร์กไทมส์
นิวยอร์กไทม์
นะฮะมานำเสนอ
ครับ โอ้ก่อนหน้านี้นะ
นะอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ที่เราคิดว่ามีการเลือกข้างเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ อ่านี่ท่านผู้ชมก็คงทราบกันดี
ก็ยังพูดถึงข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
มีมีข้อความด้วยนะฮะ
ครับ
นะ
นายกตัวจริงนะฮะ
ฮะ
อืม
นะฮะ
<laughs> นั่นนะครับข้างล่างท่านผู้ชมเห็นมุมซ้ายมือนะครับนายกตัวจริงอยู่ในเครื่องหมาย
สกายประชุมครม.
คำพูดนะครับสกายประชุมครม.อาจารย์อนุสรณ์ในฐานะนักนิเทศศาสตร์นักสื่อสารมวลชนคิดยังไงต่างชาติเขามองว่าประเทศไทยเนี่ยมันบริหารงานด้วยการช่วยเหลือของสกายถ้าไม่มีสกายในประเทศไทย
นะครับ
จะบริหารงานกันยากเลย
รู้สึกว่าผมผมได้พบ
ทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
คำพูดของคุณทักษิณเนี่ยนะ
ครับ
ก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะการติดต่อสื่อสารมันเร็วขึ้น
ครับ
นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยยุคนี้ไม่ใช่เป็นยุคที่ใช้โทรเลขนะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสกายนะเฟซบุ๊กเรื่องต่างๆแล้วแต่ที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยได้ใช้เครื่องมือตรงนี้นะในการ
ครับ ครับ
เคลื่อนไหวทางการเมืองหรือการสั่งการครม.มาโดยตลอด นะฮะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดซึ่งเราจะเห็นนะตลอดระยะเวลาที่มีการชุมนุมของเสื้อแดง
ครับ ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะรวมทั้งล่าสุด นะก็มีการสกายมาที่จังหวัด จังหวัดอะไรนะฮะที่บอกว่า ทางที่อยู่ทางภาคใต้
ครับ
นะฮะ
ไปชุมพรใช่ไหม
รู้สึกจะเป็นนครหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อ่าฮะ
ครับ
นะที่บอกว่า พี่น้องนะ
อ่านครนครศรีธรรมราช
ที่ อยู่ที่ตรงนี้นะถ้ามีญาติพี่น้องที่อยู่กรุงเทพนะก็โปรดเลือก คุณพงศพัฒน์ นะครับ ก็ก็อันนี้นี่ขนาด
ครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะหลังจากที่พูดถึงสกายก็เขายังใช้สกาย นะฮะในการที่จะสั่งการทางการเมือง
ครับ แสดงว่าเขามองหรือเปล่าว่าโอ้เนี่ยไอ้เครื่องมือตัวเนี้ยเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยมันใช้ได้ผลกับการสื่อไปยังมวลชนของเขาหรือว่าแม้แต่คนที่เป็นคนที่จะคอยทำงานให้เขาก็ดี
นะครับ นะก็เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารที่ค่อนข้างรวดเร็วขึ้น
ครับ ครับ
นะครับมันสามารถที่จะถ่ายทอดนาทีต่อนาทีได้
ครับ
ประหยัดด้วยประหยัดด้วย
ยก ประหยัดนะฮะ
ประหยัดด้วยชอบเลย
<laughs> ประหยัดด้วย
ก็ใช้ทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ครับ
อืม
นะอินเทอร์เน็ตต่อสายเข้ามาเราจะเห็นว่าเห็นทั้งภาพแล้วก็ได้ทั้งเสียง
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ มีการเคลื่อนไหวตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ครับ
นะห้าสอง ห้าสามมาเนี่ยนะ จะเห็นเขาใช้เครื่องมือ
ตรงนี้ตลอด
ตรงนี้มาโดยตลอด
ครับแต่แต่เพื่อความเป็นธรรมให้นายกปูของเราเนี่ยลองมาพิจารณากันดีกว่าเพราะมีกระแสนี้ปุ๊บเนี่ยนายกปูก็รีบออกมาเลยทั้งรูปอย่างที่เราบอกทาง Instagram ทาง Facebook ออกมาเลยว่าทำงานจริงนะ มีโทรศัพท์วางพร้อมกันหกเครื่องมีแผนที่ประเทศไทยกลาง เพื่อให้เป็นธรรมดูซิว่า จริงๆท่านนายกปูของเราเนี่ยบริหารจริงหรือเปล่าลองลองไล่มาเป็นประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยอยากจะถามอาจารย์ทั้งสองก่อนเลยว่า ก่อนที่คุณยิ่งลักษณ์เธอจะมารับตำแหน่งเป็นนายกเนี่ย ผลงานของเธอมันเป็นที่ประจักษ์แค่ไหน
มันไม่มีอะไรฮะ <laughs> นะคือคือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะก็เป็นประธานบริษัท
ครับ
นะ
ครับ
ของ
เอส ซี เอส
เอส ซี เอส
เอส ซี เอส
นะครับ
ครับ
ก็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 อยู่ก็อยู่ประมาณ
อสังหา
อสังหาริมทรัพย์
นั้น
ครับไม่ได้มีบทบาททางการเมืองมาก่อน
นะครับ ไม่เคยแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณะไม่เคยแสดงความคิดเห็นต่อทางด้านการเมืองแต่อย่างใดทั้งสิ้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าจะพูดถึงเนี่ยเธอเธอก็เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องทางการเมืองใดๆ
ครับ ไม่มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจมหภาคด้วย
นะครับ ไม่เคย
สิทธิ
นะ
คือใน
สตรีเคยออกมาเรียกร้องอะไรไหมครับ
ไม่เคย
ไม่มี นะฮะ
ในทางธุรกิจเองก็ยังไม่เห็นบทบาทแกในฐานะประธานบริษัทนะ
อืม
อืมก็ถือว่าจริงๆแล้วก็ ก็เงียบมากนะ
ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแกเป็นประธานบริษัทเหมือนกับเป็นนายกหรือเปล่ามีเป็นตัวเชิดหรือเปล่า
อ่าฮะ
แบบเดียวกัน
ผมผมเข้าใจว่าคงจะม
ใช่
ครับ
ีคนที่ดูแล
ครับ
นะฮะผมว่าก็คงใช้สไตล์แบบนี้แหละครับนะแต่ว่าจะมีคนดูแลและวางแผนให้
อืม อืม
นะฮะคนที่มีชื่อเสียงทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นะซึ่งปัจจุบันนี้ก็คงจะมาอยู่ใน
แวดล้อมอะ
เป็นแวดล้อมในทางการเมืองอยู่
แวดล้อมทาง
ครับ
หลายคน
การเมือง
แหม
นะก็มาจากบริษัทเหล่านี้แหละครับ
อย่างนี้พอ New York Times พูดมาว่าอาจจะมีคนช่วยเธอทำงานก็แหมก็ ดูก็น่าเชื่อเหมือนกันนะเพราะว่า
ไม่ใช่อาจแล้วมันมีแน่ๆครับ
มีแน่ๆ
มันมีแน่ๆ
มีแน่ๆฮะ
ฮะ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นคุณยิ่งลักษณ์เธอทำอะไรมาเหมือนกัน
อืม
สองเนี่ย การเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ใช่
ใช่
และที่สำคัญเนี่ยนะฮะ <laughs> บารมีในทางการเมืองเนี่ย
ครับ
นะเพิ่งก้าวมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยและออกหาเสียงอยู่สี่สิบเก้าวันเนี่ย
ครับ
นะฮะ ถ้าไม่มีบารมีอย่างอื่น
ครับ
นะฮะ กำหนดตัวเราจะคิดว่าไอ้คนที่มี เขี้ยวเล็บทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยเขาจะยอมเหรอ
ครับ
นะฮะ
ข้ามหัวใช่ไหมอาจารย์
ข้ามหัวคนที่อยู่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ในพรรคนี้มานานแล้วเนี่ยเขาจะยอมเหรอ
ครับ
ทำไมถึงยอม เอ่อคนที่อายุประมาณ สี่สิบต้นๆอะไรประมาณนะฮะ
นั่นสิครับ ไม่เคยเป็นสสสวรัฐมนตรีมาก่อน
ไม่เคยแสดงบทบาททางการเมืองไม่เคยแสดงบทบาททางธุรกิจไม่เคยแสดงบทบาทในสังคมใดๆมาก่อน
ครับ
เพราะเพราะ
แม่
แล้วก็ไม่เป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยไม่ใช่แค่ไม่เป็นหัวหน้านะฮะ
ฉะนั้นนี่ อืม ฮะ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยนะว่ามันมีคำสั่ง
ครับ และในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเองก็ไม่เคยเจอแบบนี้กันมาเหมือนกัน
ไม่เคย แต่มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นแล้วล่ะว่า
ครับอาจารย์
คนที่มีเงินมีมีเงินจำนวนมากเนี่ยก็
ครับ
ครับ
สามารถที่จะทำอะไรก็ได้
อืม
ทำให้แม่ผมนึกไปถึงเกาหลีเหนือเลยนะ
คือคือคือ คือถ้าเราดูก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
ครับ
เราจะเห็นว่าอำนาจ นอกระบบเนี่ย
ครับ
นะ มันมีอำนาจจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าก่อนที่มาถึงยุคของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ยังไงครับอาจารย์
มันมีการแต่งตั้ง โอเคคุณสมัครเขาอาจจะมีบารมีทางการเมืองอยู่นะนะแต่มันเป็นคำสั่งของใคร
ครับ ครับ
จากคุณสมัครสุนทรเวชมาที่น้องเขยตัวเองอ่ะ
คุณสมชาย
คุณสมชายนะก็เป็นข้าราชการคนหนึ่ง นะ
อดีตปลัดกระทรวง
อ่าซึ่งก็ไม่ได้รู้เรื่องทางการเมืองอะไรไม่มีบารมีทางการเมืองใดๆนะถ้าไม่มี
ครับ
พี่เคย
ญาติพี่น้อง
ครับ
นะพี่เขย
พี่เมียพี่เมีย
น้องแล้วแล้วก็เมียตัวเองเนี่ยคอยคอยคอยเชิดชูขึ้นมา
ครับ อยู่ในวงวงศาคณาญาติ
ใช่
จนกระทั่งถึงคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ยิ่งแล้วเลยนะว่า เห็นชัดเจนขึ้น
ครับ
ต่อไปเนี่ย ต่อจากคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะฮะ ว่าอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่เรารู้จักกัน
ครับ แล้วก็มี
เป็นลูกก็ได้
อ่าใช่
เป็นลูกก็ได้แล้ว
<laughs>
อ่า
ก็มี
เป็น
ใช่
บทบาทพอสมควร
ลูกก็ได้
อ่า
ในโซเชียลมีเดียด้วย
ใช่ ใช่
อ่าจะเป็นลูกสาวลูกชายฉันได้ทั้งนั้นแหละ
เพราะไม่จำเป็นจะต้องทำหน้าที่
ครับ
อืม
มีคนช่วย
เพราะมันพิสูจน์มาแล้วว่า
อืม อืม
มันทำได้ไปโดยวิธีนี้
ก็ สามารถตั้งขึ้นมาเป็น นายกรัฐมนตรีได้
ใช่
ครับ
โดยวิธีนี้นะครับเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งถ้าหลายๆคนยังจำได้เมื่อกี้ผมพูดไปครั้งหนึ่งทักษิณคิดเพื่อไทยทำอันนี้ ตีความยังไงหรือมันชัดเจนอยู่แล้ว
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้กกตไปทำอะไรนะ
ครับ
อืม
มันคือให้บุคคลซึ่งไม่มีคุณสมบัติมากำหนดนโยบายและเชิดบุคและเชิดบุคคลซึ่ง
ครับ
ซึ่งมีคุณสมบัติไปทำหน้าที่ก็พูดง่ายๆว่าคนที่ลงรับเลือกตั้งจริงเนี่ยก็คือคุณทักษิณนั่นแหละ
ครับ
ครับ
นะฮะกกตก็ไปตีความว่ามันเป็นนโยบายสามารถทำได้แล้วก็ปล่อยนิ่งเฉยคือมันมีปัญหา
ครับ
ในเรื่องของการกำหนดนโยบายมาตั้งแต่ต้นแล้วนะอาจารย์เพราะว่า คือปัญหามันคงไม่ได้เกิดตั้งแต่กกตชุดนี้หรอกมันเกิดมาตั้งแต่ปีสี่สามแล้วที่ไปตีความเรื่องกองทุนหมู่บ้านหนึ่งล้านบาทอะไรเนี่ยนะว่าเป็นนโยบายไม่ใช่การซื้อเสียง
ครับ ครับ อืม
แต่พอหนักหลังหนักเข้าเห็นได้ว่า ไอ้แบบนี้มันกลายเป็นนโยบายของการประชานิยมอย่างมหาศาล
นั่นสิครับ แล้วก็แข่งกันแจกนะ
แข่งกันแจกแล้วกลายเป็นเงินก็คือจริงๆแล้วถ้ามองไปแล้วมันคือการซื้อเสียงแบบหนึ่ง
ใครใครให้เยอะกว่า ครับ
คือการสัญญาว่าจะให้ในอนาคต
ใช่
อืม
และเป็นการสัญญาที่ไม่ได้เอาเงินตัวด้วยเป็นการสัญญาที่เอาเงินภาษีของประชาชนไปให้นะฮะแต่กลับนั่งเฉยกัน
ภาษี ครับ
ทุกวันนี้นั่งเฉยกันคือถ้ากรณีอย่างนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยคนที่ทำหน้าที่ในการกำกับกติกาในการเลือกตั้งเนี่ยมันต้องทำหน้าที่มาแต่ต้น
ครับ
ใช่ไหมต้องบอกเลยว่าอันนี้นโยบายนี้ทำได้
ครับ
นโยบายลักษณะแบบนี้ซึ่งมีนโยบายในเชิงคาบเกี่ยวของการสัญญาว่าจะให้มันทำไม่ได้ต้อง
ครับ
ต้องทำประกาศออกมาให้ชัดเจนนี่ปรากฏว่าปล่อย ปล่อยแล้วกลายเป็นปัญหาปัจจุบันซึ่งซึ่งมีปัญหาอย่างมหาศาลซึ่งอาจจะนำประเทศล่มจมไปได้เช่นนโยบายจำนำข้าวที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ในสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
อืมอันนี้น่ากลัว
ก็คือนโยบายแบบหนึ่งของการสัญญาว่าจะให้อีกแบบหนึ่งคือรัฐไปรับซื้อข้าวมาซะเอง
ครับ ในราคาที่สูง
ในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดเสร็จแล้วก็มากองขายไม่ได้อยู่ปัจจุบันนะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาในในภาพรวมของเศรษฐกิจในเชิงของตลาดการค้าข้าวในเชิงของสินค้าสำคัญที่
ครับ
ครับ
ทำให้เราสูญเสียการเป็นผู้นำในสินค้าประเภทนี้เนี่ย เรื่องนี้เนี่ย ถ้าจะว่ากันเนี่ยนะ
ครับ
จะว่าทักษิณคิดก็ไม่ได้แต่ต้องว่าถึงผู้มีอำนาจในการกำกับกติกาในการเลือกตั้งไม่ทำหน้าที่เลย
นี่น่าสนใจ คนที่ถือเขาบอกถือดาบอาญาสิทธิ์
ก็เก็บดาบเก็บดาบเข้าฝักแล้วห่อห่อผ้าด้วยนะแล้วก็เอาไปเก็บไว้ใน
แต่ไม่ แต่ไม่เคยใช้ เขายังดี
หลังห้องอีกต่างหากเรื่องนี้
คือมีดาบอาญาสิทธิ์แต่ไม่ได้คิดแม้แต่จะใช้
ใช่
คือถ้าใช้มาในการเมืองไทยอาจจะดีขึ้นกว่านี้เยอะ
ดีขึ้นแล้วเวลาเวลาที่ต้องทำหน้าที่ก็ไม่ค่อยพูดนะฮะแต่
ครับ
ฮะ
อืม
ไปพูดเรื่องเลอะเทอะเทอะใครจ่อไมค์เข้าไปแกก็พูดไปเรื่อย
อืม
คนในคนในหน่วยงานเนี้ย
ครับ
นะคือกกตเนี่ยก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะ
ก็ต้องจริงๆก็ต้องปฏิรูปเหมือนกันนะ ถ้าจะเอาให้มัน
มันเป็นเรื่องที่จะต้องสังคายนากันพอสมควร
จริงจัง
ครับ
ครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีถ้อยคำอีกหลายอย่างที่ทำให้ เราอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะประเทศนี้มันนายกเนี่ยอาจจะไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์หรอกหรือคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกแค่ รูทีนนะคือตัดริบบิ้นกล่าวสุนทรพจน์ เช่นมีการพูดบอกว่าส่งในของกทมเนี่ยส่งเสาไฟฟ้าลงก็ชนะ อันนี้ก็คือแสดงให้เห็นเหมือนกันว่าโอ้โหมันมีประเทศนี้มันถูก
ถูกดูถูกมาก
ควบคุม ดูถูก
ถูกดูถูกมากว่าการเลือกตั้งมันไม่มีคุณภาพ
ครับ
ใช่ก็ก็เอ่อ เท่าเท่าที่ฟังฟังมาเนี่ยนะไอ้ที่มันเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยนะเพราะว่ามันมีการสกายมาจากต่างประเทศ
ครับ ครับอาจารย์ ทั้งนั้นเลย
นะฮะ เอ่อบอกว่าส่งเนี่ยคนเนี้ย
อันนี้ก็สกายมา
นะสกายมานะจะเป็นเสาไฟฟ้าจนกระทั่งคุณจิรายุเนี่ย
ครับ
นะซึ่งเป็น
รองโฆษกด้วยนะ
รองโฆษก นะครับ
เอามาพูด
ครับ
ก็ออกมาพูดนะฮะว่ามันมีการสกายมานะฮะมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ
จนกระทั่งถูกด่ากันทั้งประเทศนะฮะ
ครับ
คุณจิรายุก็หายไป
จิรายุก็หายไปนะว่ามาพูดอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ
ครับ ครับ
และสุดท้ายก็แก้ตัวไปนู่นแก้ตัวนี่ความจริงแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยนะมันก็คือคุณจิรายุเนี่ยก็คือได้ได้ได้ฟังมาเนี่ยว่า
ครับ ครับ
จำขี้ป่าเข้ามา
แม้แต่
อืม
แม้แต่
ครับ แล้วก็มาเอามาโอ้อวด
อ่าอะไรประมาณนี้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นการดูถูกประชาชนดีไม่ดีอาจจะแพ้ในการเลือกตั้ง
อืม ครับ
นะฮะเพราะว่า
ดูถูกเหลือเกิน
ดูถูกเหลือเกินนะส่งแต่เสาไฟฟ้าไปเนี่ยนะก็ได้รับการเลือกตั้งอยู่แล้ว
ดูถูกคนกรุงเทพมาก ครับ ครับ
นะ
แต่แบบนี้เนี่ยมันสะท้อนเหมือนกันนะอาจารย์ว่าเขาพยายามแสดงบทบาทเหมือนกันว่าคนที่คอยควบคุมกำหนดทิศทางของประเทศนี้จริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่นายกยิ่งลักษณ์หรอก แต่ก็ยังเป็นคนที่ถูก คำพิพากษาก็คือคุณทักษิณล่าสุดเนี่ยนะครับถ้ายังจำได้เมื่อ ยี่สิบหก มกราคมก็โฟนอินเข้ามาที่อุบลราชธานีนะครับโดยข้อความส่วนหนึ่งนะครับของการโฟนอินผมจะอ่านให้อาจารย์ทั้งสองท่านฟัง ให้คนเสื้อแดงที่มีญาติพี่น้องอยู่กรุงเทพช่วยบอกญาติให้เลือกพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญพรรคจะได้ยึดครองกรุงเทพได้เบ็ดเสร็จ เพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคถูกโกงมาตลอดขอให้ช่วยกันประคับประคองรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เพราะจะเป็นผู้ทำงานแทนผม ซึ่งขณะนี้ผมกำลังคิดโครงการต่างๆเพื่อให้นายกยิ่งลักษณ์นำไปปฏิบัติแล้วให้พี่น้องเสื้อแดงอีสานหายยากจนอันนี้มันสะท้อนอะไรครับอาจารย์
สะท้อนว่าคุณทักษิณคือนายกตัวจริงไง
อืม
อืม
ชัดเจนมาจากคำพูด
ทำงานแทนผม
ครับ
ทำงานแทนผมทำงานแทนผมผมนี่แหละคือคนคือตัวจริงและให้คนอื่นทำ
ใช่ไหม อ่า ตัวจริงอ่ะ
อืม อันนี้เขาก็ไม่ได้มีการ จริงๆเขาก็เหมือนกับยอมเออไม่ปิดบัง
เขาไม่ปิดบังอ่ะเขา
เขาไม่
ต้องใช้คำว่าไม่
ปิดบัง
แคร์
ปิดบัง
นะฮะเขาไม่แคร์
เขาไม่แคร์
ครับ
ว่าคือผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณทักษิณคิดว่าตัวเองคือนายกแหละ
คือ
ใช่ไหมฮะ
คือปัญหาขนาดนี้มันคืออย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนะว่า
ครับ ครับ
ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีปัญหา
อืม
เพราะพฤติการเนี่ยที่แสดงออกนี่มันย่ามใจ
ครับ
นะฮะแล้วก็ดูถูก คนใช้กฎหมายว่าเฮ้ยไม่มีปัญญาทำอะไรฉันได้
ครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉัน ฉันจะพูดอะไรก็พูด
ครับ
แสดงตัวตนว่าฉันคือตัวจริงก็แสดงทั้งที่ตัวเองไม่สามารถเป็นได้ก็สามารถ
ครับ
อืม
ก็ยังสามารถสั่งการได้ อันนี้มันสะท้อนถึงความล้มเหลว
อืม
ของระบบของกระบวนการยุติธรรมที่มีอยู่
โดยเฉพาะอย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่ชั้นแรกๆเลยเนี่ยแหละคือผู้บังคับใช้
ใช่
กฎหมายเป็นปัญหามาก
ใช่ ใช่
หลายๆคนบอกว่าจริงๆแล้วแหมพูดกันมาถึงขั้นนี้หลายๆคนบอกก็สงสารนายกยิ่งลักษณ์นะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่น่าจะสงสารที่สุดน่าจะเป็นคนไทยทั้งหมดหรือเปล่า
ใช่
ใช่
ซึ่งซึ่งซึ่งความจริงแล้วเนี่ย
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่ง นะซึ่งเป็นตัวละครที่ ถามว่าน่าสงสารหรือเปล่านะผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการเล่นละครหลอกคนไทย
อืม
นะ
ครับ
ว่า ตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้อยู่โดยไม่มีใครเข้ามาบงการอะไรต่างๆนะแต่ว่าความจริงแล้วคือร่วมเล่นละครด้วยกัน
ครับ
นะและคนที่น่าสงสารมากที่สุดเนี่ยก็คือคนไทยทั้งหลายเนี่ย
คนไทย
ครับ
นะที่ รับรับกรรม
อืม
นะแล้วไม่รู้
ครับ
ว่ากรรมดังกล่าวเนี่ยนะมันจะสิ้นสุดได้เมื่อไหร่
อาจารย์คิดยังไงครับสุดท้ายแหม
นะ
รู้สึกคนที่ได้รับผลประโยชน์ไอ้ผลกระทบจริงๆก็คือทั้งประเทศเราเนี่ยแหละแล้วก็มีคน
แล้วก็ ผมผมก็สงสารตัวเองในฐานะคนไทยอ่ะ
อืม
ครับ
คือคนไทยเองก็ ไม่รู้สิเราอาจจะชอบดูละครมากไป
ครับ
ปัจจุบันก็เลยเห็นเขาหลอกก็รู้สึกชาชิน
อืม
ทั้งที่รู้ว่าจริงๆนี่คือการเล่นละคร
ครับ
นะฮะแล้วก็ยอมรับซะด้วย นะว่าไอ้การเล่นละครนะฉัน ฉันฉันพอใจว่าฉันได้ประโยชน์จากละครเรื่องนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นคนไทยถามว่าน่าสงสารไหมผมคิดว่ามันก็น่าสมเพชพอสมควร
ครับ
ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้มองคนไทยแบบสงสารว่าเออเกิดปัญหาทางการเมืองแบบนี้นะถ้าไปคุยกับฝรั่งหลายๆหลายประเทศเขามองว่าเรามันน่าสมเพช
ครับ โอ้
ที่เราไม่รู้จักจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องของ
ครับ
เอ่อเอ่ออำนาจนิยมเชิงอุปถัมภ์แบบที่มีอยู่แบบแบบที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็กลับไปยอมรับในเรื่องบางเรื่องแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายที่มีปัญหาโดยไม่ยอมปรับปรุงแก้ไขใดๆเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
น่าสมเพชฮะคนไทย
และยิ่งตอนนี้เขาจะเข้าเป็นอาเซียนเป็นอะไรต่อไปนี่เขาก็มีแต่มองไปข้างหน้าแล้วเรายังก้าวไม่พ้นอาจารย์คิดว่า เราจะแก้ปัญหาเรื่องที่พูดมาทั้งหมดนี้ยังไงดีสำหรับประเทศไทยคนไทยควรจะทำยังไง
คือ วิธีการเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือจะต้อง ปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
ครับ
นะฮะจะโดยวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ รัฐบาลนี้จะสิ้นสุดอย่างไร
ครับ
นะฮะแล้วจะ กระบวนการปฏิรูปจะทำได้อย่างไรนะนั่นคือสิ่งที่จะต้องช่วยกันค้นหา
ครับ
นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบรรดานักการเมืองเร็วๆทั้งหลายเนี่ยมันไม่อยากให้มีการปฏิรูปหรอกเพราะมันจะทำมาหากินไม่ได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในเรื่องความขัดแย้งหรือในแง่ของการต่อสู้เนี่ย
ครับ
นะ นักการเมือง เร็วๆเนี่ยมันก็ต้องพยายามที่ดำรงรักษา
กันไว้นะ ครับ
สถานะปัจจุบันนี้เอาไว้
อืม
นะจะอยู่ให้ยาวนานที่สุดโกงกินให้อยู่ได้นานที่สุดนะแต่ว่าขึ้นอยู่กับคนไทยนะครับว่าจะยินยอมและก็ยอมรับ
ครับ ครับ
นะสิ่งที่กำลัง เกิดขึ้นกับประเทศชาติได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ผมคิดว่ายังไงเนี่ยมันจะต้อง คือสุดท้ายมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะเพราะว่า เอ่อ เอ่อเรียกอะไรนะ การน้ำเนี่ยนะนะเวลาเดือดขึ้นเดือดขึ้นเนี่ยนะในที่สุดเนี่ยมันเมื่อมันมีอะไรมาปิดไว้เนี่ยนะในที่สุดมันก็ต้อง
ครับ ต้องระเบิด
ต้องระเบิดขึ้นมาสักวันหนึ่งนะแต่เพียงแต่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นวันไหนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับแต่ก็ไม่อยากให้นานเกินไปนะเพราะแค่นี้ก็บอบช้ำกันมากแล้วสุดท้ายครับอาจารย์แก้ยังไงดีครับปัญหาที่เราพูดมาทั้งหมดนี้
นะครับ
ก็จริงๆเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยมีคนคิดในเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าคนไทยเองจะต้อง ต้องเลิกดูละครอ่ะ
อืม
ต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วอยากจะ
ครับ
ทำให้อะไรต่ออะไรมันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
ครับ
นะพ้นความน่าสมเพชในสายตาของคนต่างชาติเนี่ย มันก็ต้องตื่นด้วยตัวเองก่อน
ครับ
แล้วตื่นแล้วต้องรู้ว่า เมืองไทยมันมีปัญหานะ
ครับ
และมันกำลังจะเป็นปัญหาที่ลุกลามไปใหญ่โตถ้าคนไทยไม่ตื่นรู้ขึ้นมา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเรื่องของการปฏิรูปนะฮะประเทศไทยครั้งใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เพียงแค่พูดเรื่องการเมือง มันพูดทั้งระบบทั้งหมดเพราะว่าการศึกษาก็คือตัวปัญหาที่ทำให้การเมืองเป็นแบบนี้
อืม แตะไปตรงไหนก็ต้องปฏิรูป
แต่ไปตรงไหนก็ต้องปฏิรูปหมดนะและโครงสร้างระบบราชการไทยที่มีอยู่ในปัจจุบันอาจจะต้องสังคายนาทั้งหมดโครงสร้างระบบของการตรวจสอบก็ต้องสังคายนาทั้งหมด
ครับ ครับ
แต่ข้อสำคัญก็คือประชาชนเนี่ยจะต้องรู้เท่าทันหลายๆเรื่องต่างๆซะก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยปฏิรูปได้ประชาชนก็ต้องตื่นตัวก่อน
อืม ครับ ครับถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตื่นตัวแล้วประชาชนคนไทยต้องรู้ให้เท่าทันนะครับถ้าทุกท่านนิ่งเฉยคิดว่ามันเป็นละครดูๆไปซะสุดท้ายมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันยากลำบากได้นะครับวันนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถไปอ่าน
ใช่ครับ
คอลัมน์ของอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองได้หนึ่งประเทศสองนายกระบอบทักษิณยึดประเทศไทยขอคิดด้วยคนในแนวหน้าก็สามารถไปหาได้อ่านกันได้นะครับก็น่าจะเข้าใจคำอธิบายส่วนหนึ่งดีขึ้นด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะครับอาจารย์อนุสรณ์ศรีแก้วคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตและอาจารย์คมสันโพคงอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละครับรู้ทันประเทศไทยวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มแล้วก็ รีรันอีกครั้งนะครับวันถัดไปเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครับวันนี้ผมดนุวัฒน์สายคลิกและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ